หนุ่มศรรามเปิดภาพยุค เก้าสิบ หล่อออร่าแฟนๆแห่ทักโอปป้าเกาหลีสุดๆ เพิ่งได้รับฉายาแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากทางสมาคมนักข่าวบันเทิงไปหมาดๆสำหรับหนุ่มศรรามกับฉายาคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้ง เพราะหลังจากยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐรินทร์แล้วนั้นป้าป๋าหนุ่มก็ทุ่มแรงทุ่มกายใจทำงานหนักตลอด เพื่ออนาคตที่ดีของลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องวีจิ แต่ล่าสุดในไอจีของหนุ่มศรรามก็ฮือฮาสุดๆ กับภาพที่เจ้าตัวสมัยย้อนยุคไป เก้าสิบ สมัยเป็นหนุ่มวัยรุ่นสุดหล่อพร้อมฝากข้อความห่วงใยแฟนๆว่าอากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ป๋าป๊าวีจิ แฮชแท็กตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี แฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อนติดดินแต่บินได้สองกายหัวใจเดียว งานนี้บรรดาแฟนคลับครอบครัวเทพพิทักษ์ต่างกดไลค์ถูกอกถูกใจ ชื่นชมความหล่อออร่าของพ่อหนุ่มศรราม คือที่สุดของยุค เก้าสิบ หล่ออมตะดูเป็นโอปป้าเกาหลีสุดๆ